สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนสุขศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคุณครูรุจโรจน์กงกลางครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่องนะครับการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวของเราครับ สำหรับตัวชี้วัดที่สำคัญนะครับ ในชั่วโมงนี้ก็คือนะครับนักเรียนสามารถนะครับอธิบายความสำคัญของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นครับ ดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับในชั่วโมงนี้นะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับ ความสำคัญที่เราจะเน้นนะครับ ก็คือ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวของเรานั่นเองครับผม นักเรียนเห็นรูปภาพ นะครับสองรูปนี้ที่ ครูยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ย นักเรียนมองดูแล้ว รู้สึกเป็นยังไงครับ เรามองดูแล้วเรา รู้สึกยังไง ถ้าเห็นภาพเหล่านี้ นะครับ มีความสุขไหม แฮปปี้หรือเปล่าพ่อกับแม่เขาทำอะไรกัน นะครับภาพ ซ้ายมือของเราเนี่ย พ่อกับแม่เขาทำอะไรกัน และภาพทางขวามือนะครับเรามองแล้วเรารู้สึกยังไง นะครับ ถ้าครอบครัวของเราเนี่ยครับ ให้ความสุขของเราโดยการให้แต่เงิน แต่ไม่ให้ความอบอุ่น กับลูกเลยนี่ ครอบครัวนั้น นักเรียนคิดว่าจะเป็นยังไงครับ ลองตอบคำถามในใจดูสิ หรือลองพูดออกมานะครับ นักเรียนคิดว่าครอบครัวนั้นจะมีความสุขไหม หรือว่า โอ้โหดีเลยพ่อกับแม่ให้เงินมาโอ้อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ นะครับอยากเอาไปเติมเกมเติมได้เต็มที่ พ่อแม่ให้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 เราคิดว่านั่นคือความสุขที่แท้จริงของเราไหม นะครับหรืออยากซื้อของที่เราอยากได้ซื้อโทรศัพท์สวยๆได้มาแล้วเราคิดว่าเราจะมีความสุขจริงหรือเปล่า นะครับ อลองตอบคำถามดู นะครับ ความสำคัญนะครับของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพคืออะไร นะครับ ก็คือมนุษย์เนี่ย ต้องดำรงชีวิตด้วยการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่บ้านของเราก็คือครอบครัวนะครับที่โรงเรียนนะครับอยู่กับเพื่อนอยู่กับคุณครูนะครับที่ทำงานนะครับเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นเนี่ย ทุกคนจึงควรมีน้ำใจใช่ไหมครับ อ่าคนมีน้ำใจและ เอื้ออาทรต่อกัน การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับผม อืม วันนี้นะครับครูก็จะ มานะครับ แนะนำนะครับมาบอกว่าวิธีการสร้างสมา สร้างสัมพันธภาพ กับสมาชิกในครอบครัวเราเนี่ย ควรทำอย่างไรเริ่มจากสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ย มีใครบ้างครับ หนึ่ง นะครับในบ้านของเรา แน่นอนครับพ่อ นะครับใช่ไหมมีพ่อ สอง แม่นี่ สาม มีลูกนะครับ อาจจะเป็นพี่ชายหรืออาจจะเป็นพี่สาวนะครับ แล้วก็จะมี น้องสาวนะครับ หรือน้องชายใช่ไหมบางบ้านก็จะเป็นน้องชายบางบ้านก็เป็นน้องสาวแต่บางบ้านครอบครัวใหญ่อาจจะมีปู่หรือย่าใช่ไหมครับหรือตาหรือยาย อ่า นะครับนี่คือสมาชิกในครอบครัวของเรา การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวนะครับครูมีมาแนะนำนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ แน่นอน มีความห่วงใย ดูแลใจใส่สมาชิกในครอบครัวของเรานั่นเองครับ ทำอะไรได้บ้าง อ่าถ้า พ่อกับแม่กลับมาทำไมกลับมาเหนื่อยๆ เหนื่อยๆแล้วควรทำอะไรครับ หาน้ำให้ท่านดื่มนะแค่นี้ท่านก็ดีใจแล้วครับ ข้อที่สองนะครับ ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมหรือพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวเนี่ย เป็นประจำครับ อ่า เช่นอะไร เช่นอะไรครับ อ่า เช่นทุกวันเนี้ย ตอนนี้เลยนะครับ คือ คนส่วนใหญ่นะครับ ครูเชื่อเลยว่าส่วนใหญ่ นะครับ จะอยู่กับอะไรครับ หน้าจอโทรศัพท์ใช่ไหม ทำให้เราพูดคุยกันเนี่ยน้อยลงมากนะครับ อาจจะบางวันอาจจะไม่ได้คุยกันเลย พ่อแม่กลับมาทำงานเหนื่อย กลับมาอาบน้ำลูกเล่นโทรศัพท์ อ้าวอีกทีพ่อกับแม่นอนหลับแล้ว ใช่ไหมครับ ดังนั้น นะครับ เราควรหา เวลาว่างทำกิจกรรม เช่นอะไรครับ ง่ายๆเลย ร้องเพลงใช่ไหมเออร้องเพลง อะไรอีกครับ อ่าเล่นกีฬา ช่วงนี้ นะครับ ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกไม่ได้ เพราะว่ามีการระบาดของโรคอะไร โควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับ เราก็ทำกิจกรรมง่ายครับ เช่นนะทำอาหารร่วมกันอยู่หน้าบ้าน แค่นี้ครับ ก็มีเวลาพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวของเราแล้วครับ ข้อที่สามครับ ดูแลช่วยเหลืองานในครอบครัวนะครับ เท่าที่เราจะทำได้ครับ และทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ โอ้มีอะไรเยอะแยะเลย ครับ กวาดบ้าน ถูบ้าน ทำความสะอาดบ้าน ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าเราทำแล้วบ้านเราเป็นยังไงครับ สะอาด น่าอยู่ไหมครับ อ่า น่าอยู่แน่นอนครับ ข้อที่สี่ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีกิริยาสุภาพนะครับ กิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยกับทุกคนในบ้านครับ ไม่ใช่กลับมา ตักน้ำให้พ่อหน่อยลูก พ่อไปตักเองสิ ผมทำงานนี่อยู่ไม่เห็นเหรอ อย่างนี้เหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ หรือ แม่ ไปหยิบของให้แม่หน่อยลูก ไม่ ไม่ว่าง ทำนี่อยู่ไม่เห็นเหรอ อย่างนี้ ไม่เอาครับ อย่าหาทำนะครับ วันนี้ไม่ควรทำเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมไปหยิบให้ครับพ่อ เดี๋ยวผมไปทำให้ครับแม่ อ่า แบบนี้ครับ น่ารักครับ ข้อที่ห้าครับ รู้จัก ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ ไม่เอาแต่ใจตนเองครับ อ่า เช่นมีเรื่องอ่า จะมาปรึกษานะครับมาปรึกษาคนในครอบครัวของเราแล้ว ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ ก็จะเกิดอะไรครับ ทะเลาะกันใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ยอมรับฟัง คำแนะนำจาก พ่อแม่หรือพี่นะครับ ที่เขามีประสบการณ์มากกว่า แล้วเราก็ลองคิดดูก่อนว่าสิ่งนี้มันดีไหมอ่า ถ้ามันดีเราก็ นำไป นำไปใช้ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่ดีมันไม่มีประโยชน์ เราก็ ไม่ต้องนำไปใช้แค่นั้นเองนะครับผม อ่า ข้อต่อไป มีน้ำใจนะครับ รู้จักแบ่งปันและเสียสละให้ผู้อื่นนะครับ แน่นอนครับ การมีน้ำใจและการแบ่งปันเนี่ย จะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยน่าอยู่นะครับ น่าอยู่ ข้อที่เจ็ดนะครับ ช่วยครอบครัวแก้ปัญหานะครับ ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับ บางครั้งครอบครัวของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะเป็นปัญหาใหญ่หรือปัญหาเล็ก ถ้าปัญหาใหญ่เราไม่สามารถทำได้ เราช่วยอะไรได้ครับ ช่วยให้กำลังใจใช่ไหมครับ ให้กำลังใจพ่อกับแม่หรือสมาชิกในครอบครัวเรา ถ้าปัญหาเล็กที่เราสามารถช่วยเหลือได้ เราก็ช่วยเหลือนะครับ ครอบครัวของเราเนี่ยก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับผม เย้ นะครับ ข้อที่แปดครับ รู้จักการให้อภัยครับ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งใช่ไหม อ่า อาจจะมีบางครอบครัวอาจจะมีอ่ะพี่หรือน้อง นะครับ เล่นกันหยอกล้อกัน นะครับ อาจจะคุยกันไม่เข้าใจกัน อาจจะเกิดการทะเลาะกันนะครับ ดังนั้นก็ให้อภัยกันนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆทำไมเราก็เป็นสมาชิกในครอบครัวกันนะครับ เพราะมีปัญหาอะไรที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะได้ช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับ ข้อที่เก้านะครับ แสดงความรักต่อกันเป็นประจำสม่ำเสมอ อ่า เคยหรือเปล่า หรือว่า เคยแค่ บอกรักคนที่เรารัก แต่พ่อกับแม่ไม่เคยเลย ใช่ไหม อ่า บางคนแอบยิ้มนะเนี่ย บางคนไม่เคยบอกรักพ่อกับแม่เลยใช่ไหม อ่า แต่บอกรักคนอื่นนี่ ยังไงตัว รักนะจุ๊บจุ๊บ ใช่ไหมใช่ไหม นะครับดังนั้นก็ คนที่รักเราที่สุดก็คือคนที่อยู่ ในครอบครัวของเรานะครับดังนั้นอย่าลืมบอกรัก ในวันที่มีโอกาสนะครับอย่าให้มันสายเกินไปนะครับ อ่ะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่สิบนะครับ ลูกต้องเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และผู้ใหญ่ในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นตากับยาย เพราะว่าทำไม ท่านมีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับดังนั้น เราต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนนะครับถ้าอันไหนดีเราก็เก็บไปใช้นะครับเก็บไป ใช้ในชีวิตประจำวันของเราชีวิตในชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขนะครับ อ่า เป็นยังไงบ้าง สิบข้อนะครับในการ สร้างนะครับ และ รักษาสัมพันธภาพในครอบครัวของเราเนี่ย ในสิบข้อนี้นะครับครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถ ปฏิบัติได้นะครับถ้าเราปฏิบัติได้แน่นอนครับครอบครัวของเราต้องมีแต่ความสุขครับ สรุป การมีสัมพันธภาพที่ดีต่อสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ย จะทำให้ครอบครัวของเราทำไมครับอบอุ่น สมาชิกในครอบครัวก็รู้สึกมั่นคง ภาคภูมิใจในครอบครัวของตนเองครับ สามารถพัฒนาและปรับปรุงตนเองให้ดำรงชีวิตในสังคม ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับ ถ้าครอบครัวของเราเนี่ย มีความสุขนะครับเราก็จะสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขเช่นกันครับผม สำหรับวันนี้นะครับครูก็มีงานอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือให้พวกเราเนี่ยสรุปเป็นผังความคิดนะครับ ลงลงในสมุดนะครับว่าการสร้างนะครับในหัวข้อ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวเราเนี่ย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เช่นครูยกตัวอย่างให้ข้อหนึ่ง ช่วยเหลือ งานในครอบครัวของเรา ใน สองรู้จักและเรียนรู้นิสัยของสมาชิกในครอบครัว นะครับ สามดูแลเอาใจใส่สมาชิกในครอบครัวของเรานั่นเองครับ อ่า ไม่จำกัดนะครับว่าเราจะบันทึกลงไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับทำให้ได้มากที่สุด นะครับว่าเราจะสร้าง และรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ หลังจากวาดเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้วนะครับก็ ตกแต่งให้สวยงามนะครับเหมือนที่เราเคยทำกันอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ครับสุดท้ายก็ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่เราเรียนการสร้างนะครับและ รักษาสัมพันธภาพ กับสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ย คุณครูเชื่อว่านะครับ สิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยถ้าเรานำไป ปฏิบัตินะครับใน ใช้ในชีวิตประจำวันของเราใช้กับสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ย ครอบครัวของเราเนี่ยต้องมีความสุขแน่นอนครับนะครอบครัวของเราต้อง อ่ามีความสุขสมาชิกในครอบครัวของเราก็ จะมีความสุข นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้า นะครับไม่เข้าใจ หรือสงสัยนะครับก็สามารถนะครับ เขียนมาที่ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับถ้าไม่ใครไม่เข้าใจก็สามารถดูทบทวนซ้ำนะครับ ได้อีก นะครับ คุณครูก็ขอฝากนะครับ กดติดตามนะครับ ได้ที่ช่องโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายนนะครับซึ่งมีคลิปการเรียนรู้นะครับวิชาต่างๆให้เราเนี่ยได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ มากมายนะครับหลายวิชานะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเนื้อหาการสอนดีๆจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการศึกษาครับ และภาพพื้นหลังสวยๆนะครับ ให้เราดูสบายตาจากแอป Canva นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย